มาเลยครับพา พากันมาเก็บหอย น้ำท่วมนะครับ เป็นหอยเชอรี่สีทองก็หลายครับ ส่วนหลายเป็นเชอรี่ แต่ว่าสีทองนี่ก็มี คนมาบักหลายคือกันครับ หลายเต้นโลก เนาะครับ เห็นถุง ย่างหลายเลยครับ มาน้ำน้ำนะครับ น้ำพัดมา
เจ้าเงี้ยใส่ใส่บ่เนี่ยอุ้ยน้องอย่าวางแหงลูกมันสิตาย
ครับในถุง อย่าโยนลูกอย่าโยนลูกอย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน อีกหน่อย เป็นน้ำก็ดีใจ ใส่ผ้านั่นแหละเนาะใส่ผ้าไปมัดมัดผ้าไป ครับ ครับผมพามาเบิงบักหอยนะครับเป็นบักหอยเชอรี่ พากันไปเก็บมาเมื่อเช้าเนี่ยครับเป็น ออกมาจากธรรมชาติ ก็ว่าน้ำมันหล่นน้ำมันหลากออกมาครับจากลำสะแทดหรือว่าลำแม่น้ำมูลนะครับมันหล่นออกมาวันนี้พากันไปเก็บบักหอย ที่เห็นอยู่นี่ <laughs> เป็นเชอรี่ ไต่ออกมาครับแล้วก็ที่มันเป็นพิเศษที่เฮ็ดให้เราถึงก็คือเราพอ หอยเชอรี่สีทองน้ำเดียวผมจะพามาเบิ่งนะ ว้าตัวป่วนตัวป่วนตัวป่วน นะครับอันนี้เป็นเชอรี่พวกนี่ นี่เป็นเชอรี่สีทองครับตัวนี้ คัดเลือกออกมา ก็คือ ครับผมครับผม ก็คือข้างในเป็นสีทองไปเลยครับ เป็นหอยมาจากธรรมชาติครับเห็นไหมครับ อ่าเป็นสีทองถือว่าเป็น เป็นหอยหายากเนี่ยอยู่เพิ่นเพิ่นซื้อขายกัน ทางเฟซทางหยังกะ ถือว่าราคาแพงเติบอยู่นะครับ เขาก็ได้มา หลายหน่วยเติบอยู่ นะครับ สีงามๆครับ ปากก็คือเป็นสีทองข้างในเป็นสีทองหมดเลย แหมนี่ครับ ส่วนตัวนี้เป็นหอยเชอรี่ครับ แต่ว่ากันยังว่าหาว่าท่านเหมืออยู่ว่า สีทองหรือว่าสี สีไหนนะครับพยายามเลือกเลือกออกอยู่ สีเลือกได้ก็มีอยู่ส่ำนี้ก่อนครับเพราะว่ามันหลายนะครับ ก็เราเอามาต้มไปส่วนหนึ่งละกินกับตำส้มนะครับ เป็นบักหอยเก็บมาจากธรรมชาติ นี่ผู้ไปชาไปผู้ไปเก็บ ทุกครับในโลกทุกครับ ทุกครับ ทุกครับ <laughs> เด็กน้อย ครับ ไหนทุกครับทุกครับไปพ่อบังก่อนทุกครับก่อนลูกทุกครับเนี่ยยกมือจ้ะครับโอ้ น้องออมสุขครับผม พระเอกเขา เอาเก็บบักหอยเลียนเล่นน้ำมาสันมักน้ำ ครับ เป็น ถือว่าเป็น อาชีพเศรษฐกิจหนึ่งอีกคือกันนะครับการเลี้ยงหอย หอยเชอรี่เขาเจ้าก็หันมาเลี้ยงหลายเพราะว่าโลนึงก็ เวลาต้มหรือว่าแกะตาแกะหยังออกมานี่ก็ ปลาเข้าไปอย่าง โลละร้อยได้บ่แม่ เออโลละร้อยก็ได้อยู่ครับ ขนาด นี้เพราะว่า เพิ่นเอาไปใส่กันกับตำส้มเนาะต้มแล้วก็ ตัดหัวออกดีๆครับ แกะตาแกะหยังออก ก็ถือไป ส่งน้ำร้านค่ะ ขายดีครับ ก็ กำลังเป็น อาชีพที่ลงทุนบ่สูง แล้วไข่บักหอยเชอรี่ก็ถือว่า มันครองน่านน้ำภาคอีสานแล้วซุมื้อนี้ หอยนาหรือว่าหอยไอ้ โข่งหอยปังนี่แทบบ่ยังแล้วส่วนหลายสิมีแต่หอยเชอรี่นะครับ ไต่ออกมาเรื่อยๆนี่ครับ ดีใจว่าเห็นเชอรี่สีทอง นี่ครับนี่เชอรี่สีทอง เดี๋ยวท่านได้เลือกออกหมดอยู่ครับเพราะมันทับกันมันหลายอยู่ เก็บไว้เก็บเฝ้าๆนะเพราะน้ำมันหลากนะครับจะเป็นคลิปสั้นๆมาถ่ายทอดให้เบิ่งครับว่าเป็นบักหอย เก็บมาจากธรรมชาติมาเช้านี่ครับพากันออกไปเบิ่งน้ำท่วมทั้งบ้านค่อยบ้านขวาวครับน้ำมันหล่นออกมาจากมูลจากสะเทียด เอาไว้ลูกเอาไว้เออเอาไว้ทุกครับก็ลูกทุกครับ ลาก่อนทุกครับครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับลาโดยน้องออมสุขครับสวัสดีครับผม